ภาพฟิตติ้งชาติพยัคฆ์คมนักเลง เข้ม หัสวีร์ ประกบนางเอกใหม่สวยมาก เปิดตัว บวงสรวงกันเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครแอคชั่นจัดเต็ม ทั้งบู๊ล้างพลัง ระเบิดภูเขา เผากระท่อมของถนัดค่ายโคลิเซียม เรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลง ที่งานนี้ได้พระเอกรูปรักช่องเจ็ดอย่างเข้ม หัสวีร์ ประกบคู่กันครั้งแรกนางเอกลูกครึ่งหุ่นแซ่บฮาน่า ลีวิส ล่าสุดมีการเผยภาพฟิตติ้งครั้งแรกเรียกน้ำย่อยกันสักนิด พร้อมเผยรายชื่อนักแสดงคนอื่นที่จะร่วมมอบความสุขให้แฟนละครอาทิ โหน ธนากร แก้ม ญาณิสา ไว้ กุลธวัฒน์ ฝนปริตา และมิลลี่ อภิสรา งานนี้จะเข้มข้นดุเดือดแค่ไหนลองไปชมภาพฟิตติ้งกันเลยล่ะค่ะ